สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่เหนียวจะพามาทำข้าวเหนียว บักหมี่ใส่ถั่วห้าสีจ้า ข้าวเหนียวจ้า แช่น้ำเตยจ้าเตยปั่นจ้า กะทิจ้า เกลือจ้า น้ำตาล กะทิตั้งไฟ เคี่ยวจ้า เคี่ยวจนน้ำตาลละลายจ้า ข้าวเหนียวแช่เตยลงจ้า ถั่วห้าสีลงจ้า บักหมี่ลงจ้า ราดด้วยกะทิ เสร็จแล้วจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันแซ่บๆ สมุนไพรจ้า ถั่วห้าสี สวัสดีจ้า